السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الحمد لله لا مانع لما وهب ولا واهب لما سلب أحمده سبحانه طاعته أفضل مكتسب وأشكره على جزيل آلائه وعطاياه وكل خير منه مرتقب وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المنتخب من أشرف نسب صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين حازوا أعلى الرتب والتابعين ومن اتبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله فاتقوا الله رحمكم الله فقال عز قائلا عليما من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน พึงยำเกรงอัลลอฮ์เถิด พึงยำเกรงอัลลอฮ์เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นเสบียงที่ดียิ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ว่ามันอามิลซอลิฮันมินซักรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมิน ผู้ใดก็ตามที่ปฏิบัติสิ่งที่ดีไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตามโดยที่เขาเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาฟะละนุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ ดังนั้นเราจะให้เขามีชีวิตที่ดีวะละนัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมและแน่นอนเราจะตอบแทนพวกเขาซึ่งรางวัลที่พวกเขาสมควรจะได้รับบิอัฮซานิมากานูยะอ์มาลูนที่ดียิ่งกว่าที่พวกเขาเคยกระทำกันเอาไว้ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน มีเรื่องราวหนึ่งซึ่งเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับพวกเราได้อย่างดีถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน เรื่องราวที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของผู้ที่ดำรงมั่นไว้ซึ่งอีหม่านอันเข้มแข็งและด้วยกับหลักเตาฮีดอันสูงส่งผู้ที่มีหัวใจมุ่งมั่นเข้าหาไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำตัวของตัวพวกเขาเองออกมาจากเรื่องราวของฟิตนะห์เพื่อรักษาศาสนาของพวกเขา จนกระทั่งอัลลอฮ์ได้ทรงช่วยให้เขารอดพ้นและอำนวยความสะดวกให้กับเขาให้ได้รับความปลอดภัยให้ได้รับความมีเกียรติให้ได้รับความสูงส่งยิ่งไปกว่านั้นแล้วอัลลอฮ์ยังทรงทำให้พวกเขาได้รับบั้นปลายที่สวยงามและได้กาได้รับการกล่าวขานตลอดจนทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์เรื่องราวที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือเรื่องราวของอัศฮาบุลกะฮฟีหรือเรื่องราวของชาวถ้ำ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องราวของชาวถ้ำนั้นอยากจะขอย้ำเตือนถึงพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านว่าแม้ว่าเรื่องราวของชาวถ้ำนั้นจะเป็นเรื่องราวที่ฟังดูแล้วอัศจรรย์ใจฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แต่กระนั้นสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเอาไว้นั้นอยู่รอบๆตัวของพี่น้องทุกท่านแล้วซึ่งเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าเรื่องราวนี้และเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องคอยหมั่นตรวจสอบอยู่เสมอนั่นคือการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินการหมุนเปลี่ยนเวลากลางวันและกลางคืนการโคจรของดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ต่างๆซึ่งดังกล่าวมานี้คือสัญญาณและข้อเตือนใจสำหรับทุกคนในเรื่องของความสามารถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความสามารถที่เหนือสิ่งอื่นใดซึ่งเราทุกคนจำเป็นที่จะต้องให้ความสนใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างกันให้มากๆพร้อมกับการสนใจเรื่องราวที่อัลลอฮ์ได้ทรงเล่าไปด้วย เพราะว่าการที่เราใส่ใจในสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานจนกระทั่งเราลืมโฟกัสหรือหลุดไปจนทำให้เราหลงลืมการพินิจพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนั้นดังกล่าวนี้มิใช่ลักษณะของผู้ที่เฉลียวฉลาดณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน เรื่องราวของชาวถ้ำนั้นเป็นตัวอย่างที่ชี้ให้พวกเราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างหนึ่งการมีอีมานพร้อมกับการตะวักกุลและก็พร้อมกับการลงมือตั้งใจทำหรือภาษาอาหรับเรียกว่าอัลอัคซุบิลอัสบาบซึ่งแสดงให้เราได้เห็นถึงตัวอย่างที่ดีให้เราได้เห็นถึงการที่คนคนกลุ่มหนึ่งมีอีมานที่มั่นคงและแน่วแน่พร้อมกับมอบหมายผลลัพธ์ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการตะวักกัลพร้อมด้วยกับการลงมือปฏิบัติมิใช่ด้วยกับความหวังลมๆแล้งๆอย่างเดียวเท่านั้น ในอีกประการหนึ่งคือการศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับและการเชื่อมั่นในความสามารถอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีอีหม่านที่สมบูรณ์พร้อมกับการขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดุอาขอต่อพระองค์อย่างมากให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นที่พึ่งพิงอย่างแท้จริงและท้ายที่สุดผลลัพธ์ก็เหนือเกินความคาดหมาย เรื่องราวของชาวถ้ำเริ่มต้นจากที่กลุ่มผู้ศรัทธากลุ่มหนึ่งเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หนีออกจากกลุ่มชนของเขาที่พวกเขาเคารพบูชารูปปั้นกราบไหว้เจวิตพวกเขาได้หลบเข้าไปอยู่ในถ้ำโดยวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าร็อบบะนา อาตินามิลลาดุงกะเราะห์มะห์โอ้อัลลอฮ์พระเจ้าของพวกเราขอพระองค์ทรงโปรดประทานความเมตตาจากพระองค์ให้แก่พวกเราด้วยเถิดวะฮัยยิละนามินอัมรินารอชดาและทรงจัดเตรียมแนวทางที่เที่ยงตรงทางนำที่เที่ยงตรงสำหรับเรื่องราวของพวกเราให้กับพวกเราด้วยเถิด เมื่อพวกเขาเข้าไปในถ้ำแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้พวกเขาหลับไหลอยู่ในถ้ำเป็นเวลาทั้งสิ้นสามร้อยเก้าปีโดยในระหว่างที่พวกเขาหลับนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงปกป้องคุ้มครองพวกเขาด้วยกับการที่พระองค์ได้ทรงเล่าไว้ในอัลกุรอานว่า วะตะรัชชัมซะอิซาตะละอัตตะซาวะรุอันกะฮฟิฮิมซาตัลยามีนเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแสงก็จะเฉียงออกไปจากทางด้านถ้ำไปทางขวา วะอิซากะรบัตตักริดุฮุมซาตัชชิมาลิวะฮุมฟีฟัจวะติมมินและเมื่อดวงอาทิตย์ตกแสงก็จะเฉียงออกไปทางซ้ายโดยที่กลุ่มผู้ศรัทธากลุ่มนั้นที่ได้หลับอยู่อยู่ทาง จุดที่เป็นโล่งกว้างของถ้ำและไม่ถูกแสงแดด ประการต่อมาอัลลอฮ์ได้เล่าต่อว่าวะนุกัลลิบุฮุมซาตัลยามีนิวะซาตัชชิมาลอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงพลิกตัวเขาไปทางขวาทีไปทางซ้ายทีเพื่อให้พวกเขา ไม่ขยับตัวไปมาในขณะที่หลับเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเน่าเปื่อยหรือเน่าเปื่อยหรือถูกทำลาย ประการต่อมาอัลลอฮ์ได้ทรงเล่าถึงหมาของพวกเขาหรือสุนัขของพวกเขาวะกัลบุฮุมบาซิตุงซิรอไอฮิบิลวะซีดสุนัขของพวกเขาได้เหยียดขาทั้งสองออกไปทางปากถ้ำและนอกจากนี้แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ปกป้องไม่ให้พวกเขามีผู้ใดมาพบเห็นได้ ลาวิตตละตะอะลัยฮิมลาวัลไลตะมินฮุมฟิรารันหากพวกเจ้าตั้งใจมองพวกเขาแล้วแน่นอนว่าพวกเจ้าจะรีบหนีไปจากพวกเขาวะลามุลิตะมินฮุมรอบาและพวกเจ้าจะตกใจกับพวกเขาอย่างที่สุด หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้พวกเขาตื่นขึ้น เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นพวกเขาได้ถามกันไปมาระหว่างพวกเขากันเองว่าเอ๊ะพวกเราเนี่ยหลับไปเป็นระยะเวลาเท่าไหร่บางคนในพวกเขากล่าวว่ากอลูลาบิสนายามันเอาบะดอยาพวกเราหลับไปหนึ่งวันหรือบางส่วนของวันเท่านั้นสุดท้ายพวกเขาก็ตกลงกันว่าฟะบะอาซูอะฮัดะกุมบิวาริกิกุมฮาซิฮิอิลัลมะดีนะห์ เรื่องราวที่พวกเราหลับไปเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรู้ดีที่สุดดังนั้นให้พวกเราคนใดคนหนึ่งออกไปนอกเมือง บิวาริกิกุมฮาซิฮิอิลัลมะดีนะห์แล้วก็นำเหรียญเงินนี้เข้าไปในเมืองฟัลยังซุรอัยยุฮาอัซกาตออามาแล้วจงพิจารณาดูถึงอาหารที่ดีที่สุด ฟัลยะติกุมบิริซกิมมินฮุวัลยะตะลัตตฟและจงนำอาหารส่วนนั้นมาให้กับพวกเราและก็ทำด้วยกับความนุ่มนวลทำให้แนบเนียนอย่ากระโตกกระตากเดี๋ยวคนอื่นจะรู้เข้าวะลายุชอิรันนบิกุมอะฮะดาและอย่าให้ใครมาล่วงรู้ถึงเรื่องราวของพวกเราได้เป็นอันขาด เมื่อคนคนหนึ่งได้ออกไปในเมืองพร้อมกับเหรียญโบราณนั้นผู้คนก็จำเหรียญนั้นได้และเรื่องราวของพวกเขาก็ถูกเปิดเผยและพวกเขาก็ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเปิดเผยเรื่องราวของพวกเขาเพื่อเป็นสัญญาณแก่ผู้คนว่าสัญญาของอัลลอฮ์ในเรื่องของการฟื้นคืนชีพนั้นเป็นสิ่งเป็นเรื่องจริงและเป็นสิ่งที่ง่ายดายไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพระองค์หากอัลลอฮ์จะทรงประสงค์ให้สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและในอีกประการหนึ่งคือความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นครอบคลุมในทุกสิ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรอบรู้ในสิ่งเร้นลับและสิ่งที่เปิดเผยทั้งที่อยู่บนชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่บนพื้นดิน พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน จากเรื่องราวนี้อัลกุรอานได้ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ผู้ศรัทธาได้ใคร่ครวญและประจักษ์แจ้งว่าบ่าวของอัลลอฮ์ด้วยตัวของเขาเองนั้นเป็นผู้ที่อ่อนแอ จะมีพลังที่เข้มแข็งได้ก็จะต้องได้มาด้วยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในส่วนเรื่องของความสำเร็จนั้นก็มาจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกันเปรียบเสมือนของขวัญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแล้วผู้ศรัทธาทุกท่านจะต้องมีอีมานและปฏิบัติทำการงานที่ดีเสมอบนสองขั้นตอนด้วยกันหนึ่งขั้นตอนของการลงมือปฏิบัติและขวนขวายสองขั้นตอนของการได้รับความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าถึงชาวถ้ำไว้ว่าอินนะฮุมฟิตยะตุนอามานูบิร็อบบิฮิมพวกเขาเป็นชายหนุ่มที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าของพวกเขาและในอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ตอบว่าอิซกอมูฟะกอลูร็อบบุนาร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์ขณะที่พวกเขายืนขึ้นพวกเขาก็ประกาศก้องว่าพระเจ้าของพวกเราคือพระเจ้าแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน สองขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของผู้ที่มีอีมานและลงมือปฏิบัติขนขวาย ประการต่อมาอัลลอฮ์ได้กล่าวต่อว่าวะซิดนาฮุมฮุดาและเราได้เพิ่มแนวทางที่ถูกต้องให้แก่พวกเขาวะรบตนาอะลากุลูบิฮิมและเราได้ให้ความเข้มแข็งแก่หัวใจของพวกเขาโดยสองขั้นตอนนี้คือการได้รับความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแล้วผู้ใดก็ตามที่มีอีมานมีศรัทธาอันแรงกล้าต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุ่งมั่นอย่างสุดหัวใจเข้าหาพระองค์แน่นอนว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะชี้ทางที่ดีให้แก่เขาและทำให้เขามุ่งตรงไปสู่ที่ถูกต้องดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะมัยยุมิมบิลลาฮิผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ยะฮดิกัลบะพระองค์จะทรงเปิดหัวใจของเขาให้ไปสู่แนวทางที่ถูกต้องอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุสซอลิฮัตแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบกระทำในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลายยะฮดีฮิมร็อบบุฮุมบิอีมานิฮิมพระองค์จะทรงชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้แก่พวกเขา เนื่องด้วยจากการศรัทธาของพวกเขา ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องราวของอัศฮาบุลกะฮฟีหรือชาวถ้ำซึ่งเรื่องนี้ถูกกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลกะฮฟีและในซูเราะห์อัลกะฮฟีนั้นยังมีเรื่องราวนอกจากนี้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนบีมูซาเรื่องราวของชายที่ท่านนบีมูซาได้ไปพบเจอเรื่องราวของซุลกอดไนเป็นต้น และท้ายที่สุดนี้อยากจะขอย้ำเตือนถึงพี่น้องเพื่อไม่ให้หลงลืมกันถึงผลบุญและความประเสริฐของการอ่านซูเราะห์อัลกะฮฟี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่ามันฮะฟิซออัชรอายาตินมินอาวลิซูเราะติลกะฮฟีผู้ใดที่ท่องจำสิบอายะแรกของซูเราะห์อัลกะฮฟีได้อูซีมามินัดดัจญาลจะได้รับการปกป้องจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากดัจญาล และหะดีษอื่นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันกอรออัลอัชรัลอาวาคิรมินซูเราะติลกะฮฟีผู้ใดที่อ่านสิบอายะสุดท้ายของซูเราะห์อัลกะฮฟีฟะอินนะฮูอิสมะตุลละฮูมินัดดัจญาลแท้จริงมันจะเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองแก่เขาให้รอดพ้นจากดัจญาล และนอกจากนี้แล้วยังมีความประเสริฐของการอ่านซูเราะห์อัลกะฮฟีในวันศุกร์โดยที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอินนามันกอรอซูเราะตัลกะฮฟีเยามันจุมอะติแท้แท้จริงผู้ใดที่อ่านซูเราะห์อัลกะฮฟีในวันศุกร์อะฎออะละฮูมินันนูริมาบัยนัลจุมอะตัยนีแสงสว่างจะถูกส่องให้กับเขาในระหว่างสองศุกร์ทั้งสอง กล่าวคือก็คือแสงสว่างนั้นจะถูกส่องสว่างให้กับเขาตลอดทั้งสัปดาห์ นะฟะอะนิลลาฮุวะอียากุมบิฮัจญิกิตาบิฮวะบิสุนนะตินบียิฮิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกูลุมาซะมิอตุมวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม อัลฮัมดุลิลลาห์ حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فقال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال عليه الصلاة والسلام من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحين. اللهم وفقنا للتوبة والإنابة وافتح لنا أبواب القبول والإجابة. اللهم تقبل طاعتنا ودعائنا وأصلح أعمالنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة يرحمكم الله.